อันนี้ โหทำทรงเป็นเดินติดครับ อันนี้ กูของจริงนะ <laughs> ตาเอ๋วันนี้ขาวสุดหล่ออึ๊บเอ๊ะทำไมอันนี้เดินแปลกๆผมไม่ใช่เหรอ เซอร์มันคงไม่เดินอย่างนี้ใช่ไหม เอาใช่จริงด้วยครับโอ้โหเดินแปลกๆอย่างนี้ชัดเลยไอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมตบทนหรือว่า Dead by Daylight และในวันนี้ครับกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ฉลองขวัญครบรอบวันคริสต์มาสหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะน่าจะใช่แหละแน่นอนครับว่าในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในตัวละครที่มีชื่อว่าโอนี้นะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับอ่าก็เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตีไม่โดนก็ไม่หนุกนะครับทุกตัวแหละถ้าตีไม่โดนก็ไม่หนุกนะโอเคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีเซต perk ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า perk อันแรกนะครับเป็นเพลงกล่อมเด็กเป็น perk ของ The Clown สำหรับ perk นี้นะครับเมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอแล้วเราจะมีเวลา สี่สิบห้า วินาทีนะครับให้เราไปทำการกระทืบเครื่องไหนก็ได้นะครับที่มีผู้รอดชีวิตทำการปั่นไว้เครื่องนั้นความสามารถจะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ perk ที่สองนะครับพละกำลังอำมหิตนะฮะเป็น perk ของ The Trapper สำหรับความสามารถของ perk นี้เราจะกระทืบไม้ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักชำแหละซุ่มซ่ามนะฮะ perk นี้เป็น perk กลางเมื่อเราทำการตีผู้รอดชีวิตนะครับด้วยการกดคลิกเมาส์ซ้ายก็คือตีปกตินะครับที่ไม่ใช้ skill จะทำให้ผู้รอดชีวิตที่โดนเราตีติดแผลเวอะหวะนะครับทำให้เขาฮิวช้าลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย perk สุดท้ายนะครับการแทรกแซงอันเสื่อมทรามนะครับ perk นี้เป็น perk ของ The Plague นะฮะหรือว่าตัวอ้วกเมื่อเราเกิดมานะครับจะทำให้เครื่องที่อยู่ไกลจากเราสามเครื่องนะครับคุมเครื่องไว้ไม่ให้เซอร์ปั่นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีหรือว่าจนกว่าผู้รอดชีวิตคนใดคนหนึ่งจะล้มนะครับสำหรับ add-on นะครับเป็นไม้ค้ำของอากิโตะนะฮะจะทำให้ผมนะครับเปิด ulti แล้วจะพุ่งไวขึ้นนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ความสามารถของเจ้า add-on นี้ก็คือเวลาในการเริ่มใช้งานของอสูรนะครับลดลง ศูนย์จุดห้า วินาทีก็คือชาร์จไวขึ้นสำหรับคลิปนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go เกิดมาผมก็ต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่าหิมะครับแล้วเรากลายร่างเป็นเอ่อ snowman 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 นะพูดผิดใช่หรือเปล่าเออนั่นแหละ snowman <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้เราผมต้องหาก่อนนี่เจอแล้วเจอแล้ว อ่าแล้วผมเก็บขึ้นมาครับ จากนั้นผมคลิกขวา แล้วผมแปลงร่างฮะ เรียบร้อยอู้แต่ผมมองไม่เห็นเครื่องเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอเซอร์แล้วฮะ อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า อันนี้ ผมทำทรงเป็นเดินติดครับ อันนี้ กูของจริงเลยแหละ <laughs> ตาเอ๋วันนี้ขาวสุดหล่อเออปึ๊บ แล้วผมยัดไม้เลยไงแล้วผมยัดไม้เอ้ยอ่า ไอ้นี่กวนตีนจัดมานี่เลย ไอ้นี่กวนตีนจัดนะ มาจงมาแจกลงแจกเลือดแบบนี้ผมก็ว่าเฮ้ยใครมันปาหลังผมวะทุกคน เฮ้ยใครมันเอาอะไรมาปาผมวะเดี๋ยวนะอยู่ไหนอะ เฮ้ยใครปาวะแม่งเอ๋ยเองเหรอ ถามจริงเองใช่ไหมอ้าวหลงไฟเรียบร้อยฮะ อันเด หรือผมชื่อไง เจอกันหนุ่ม ปึ๊บ อันเดโอ้ยโอ้โหแม่งเอ๋ยโอ้โหได้ได้เนี่ยช็อตนี้ผมได้นะ เฮ้บอ่าแล้วผมเนียบจัด อ่าแล้วผมมีทื่อไม้ไวครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น อ่าเรียบร้อยฮะแตกแน่นอน ตีลังกาห้าสิบตลบฮะเมื่อกี้ ถึงเวลาผมต้องกลายร่างแล้วหรือเปล่า เออมีเซอร์ตรงนู้นน่ะ โอเคผมเจอแล้วครับ หืมแล้วผมกลายพันธุ์ฮะ แล้วเจอผมชัวร์คนนี้โดนผม แล้วโดนผม แล้วโดนผมไงเจอผมหลอกเรียบร้อยครับดวงหนึ่ง เห็นแล้วครับไกลๆผมเห็นไกลๆแล้วฮะ โดนโดนยังไงก็โดน โดนแน่ๆ โดนแน่ๆอ่ะแล้วผม stop ไว้ก่อน นี่ไงนี่ไงแล้วเจอผมครับเรียบร้อยคนสุดท้ายอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นโอ้โหไปช่วยมาช่วยทัน ผมไม่น่าทันนะผมเนี่ยผมไม่น่าทัน เรียบร้อยฮะ อือหือไม่เอ่ยไม่ทันครับ โอเคโอเคได้อยู่ ถือว่าเจ็บเกือบหมด ผมมีกั้นหน้าต่างนะ อ่าต้องเอาคนด้านหน้าผม ทันไหม แล้วผมมาอย่างไกลฮะเรียบร้อยสวย เออเราเล่นแบบ เล่นแบบ two four one อะไรก็ไม่รู้ฮะ อ่าเพิ่งฮิวด้วย โอเค ผมไม่กั้นหน้าต่างฮะเล่นยากหน่อยไม่เป็นไรครับผมเล่นแบบนี้แทนแบบว่า ให้คนหนึ่งเขามาช่วยครับแล้วผมก็จะตีฟรีประมาณนั้นครับ ยังไงต้องมีคนมาช่วยคนนี้อยู่แล้วอ่ะ โอเค ทำทรงครับทำทรง ทำทรงเหมือนจะเดินไปครับแล้วกลับมา มาเนี่ยนะ ยังไงหนุ่มช่วยไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้นะหนุ่ม ล้มหมดนะล้มหมดนะเอาเอาเอาวิ่งกลับมาเหรอ อ่า ช่วยทันครับมาเอ๋ย ผิดพลาดทางเทคนิคอีกคนหนึ่งลุกแล้วด้วย ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะล่วงแน่นอน ผมโดนติดอะไรอ่ะ หมับเขาให้ เฮ้ยเล่นได้นะเปิดอันติไล่เลยแบบชิวจัดอะ คือโอนี้ผมต้องแบบทำให้เขาล้มให้ได้ครับ นี่ไงด้านหน้าผม ฮิวสองคนฮะฮึบ อ่าโอ้โหอะไรอะ อย่าบอกน้องเข็มอะ อ่าโอเค อ่าแล้วผมกันหน้าต่างกันไว้ไม่ให้ไปนี่ฮะเรียบร้อยเรียบร้อยเลย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้อยู่ไหนวะ คนนี้เหรอตรงนี้ไม่ใช่ไม่ไม่น่าใช่เอาอยู่ไหนวะ แล้วผมมา แล้วผมมาไง กลับมาที่เดิมครับเพราะว่าเขาลุกเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมมันลุกไวจัง นี่ไงแล้วผมมาฮะ โดนผมแน่ๆฮะอ่ะหลงไฟเรียบร้อย เลือดเยอะอยู่เลือดเยอะอยู่ไม่รู้ว่าปั่นไฟหรือเปล่านะครับ นี่แล้วตีเลย ผมปล่อยตายเฉยจะบอกปั่นหนึ่งหนึ่งอ่ะเจอแล้วครับ แล้วผมยิงสโนว์บอลไปแล้วผมยิงไป เปิดอันตีเลยครับ เจ็บอยู่แล้วก็ไม่สน นี่อยู่ตรงนี้คนหนึ่งแล้วผมง้างมาแล้วผมง้างมาไง เอ่ออยู่ตรงนี้ครับฉีกไปแล้ว ฉีกไปไกลมาก ไกลจริงเข้าบ้านใหญ่ เข้าบ้านใหญ่อยู่ตรงนี้ครับแล้วเจอผมฮะเรียบร้อย เอออยู่บ้านเล็กชัวร์ครับคนสุดท้ายที่ผมบอก เฮ้ยอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ย้ายจุดอะไรอย่างงี้ปะ ไม่ว่ะ บ้านเล็กชัวร์ฮะอย่างงี้ แล้วผมทุบก่อนเลยฮะเพราะว่าอันติจะหมดแล้วโอ้โหแม่งเงยทำไมไปอยู่แบบ ไกลจังเลยอ่ะคิดว่าแบบอยู่บ้านเล็ก การคาดเดาของผมนี่ผิดนะ หรือเขาอาจจะมีลูกเองก็ได้นะเออพูดถูกก็ถูกอีนี่ฮะอยู่ตรงนี้ มีกัดปากฮะ อุ้มเลย เดี๋ยวนะมีลูกเองเหรอ ไม่น่าใช่ เอ๊ะทำไมอันนี้เดินแปลกๆผมไม่ใช่เหรอ เซอร์มันคงไม่เดินอย่างนี้ใช่ไหม เอาใช่จริงด้วยครับโอ้โหเดินแปลกๆอย่างนี้ชัดเลยแล้วผมเจอ แม่งเอ๋ยแม่งเนียนจัด อืมแล้วผมโค้งไงแล้วผมโค้ง เรียบร้อยครับเรียบร้อยเซอร์เขารู้อ่ะเออเขาแบบไหวตัวทันแสดงว่าไอ้พวกนี้เคยโดนแน่ๆเลยเลยอาจจะยากหน่อยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปดูเกมหน้าว่าจะทำได้หรือเปล่า โอ้โหที่พักตากอากาศเขาออมอนนะฮะ ด่านนี้ถือว่า ตรงคอนเซปต์เราแต่ว่า จะหา snowball เจอหรือเปล่าเฮ้ยเจอแล้วเล็กเกิน โหรีบต้องรีบเก็บครับไม่งั้น ไม่งั้นผมจะโดนฮะโดนเห็นตัวฮะ โอเคผมว่าเขาปั่นบ้านใหญ่ชัวร์ไว้ โอเคมันมันมันวิ่งจ้อนเลยอะทุกคน มันวิ่งแบบวิ่งทั่ว map เลย อ่ายังไงดีเรา เขาปั่นไฟกันหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะฮะผมเจอแล้วเยอะเลย ตรงดำ เฮ้ยมันไหวตัวทันนะโอ้โหแม่งเอ้ยมันหายไปแล้วทุกคน ไหวตัวทันจัดไอ้นี่มันเล่นดีจัด <laughs> มันรู้ตัวโอ้โหคอนเซปต์ผม เฮ้ยแล้วผมเนียนได้อยู่เนียนได้อยู่เนียนได้อยู่ อันนี้ไหวตัวครับแต่ แต่คนนี้ไม่ไหวตัวโอ้โหเรามันไม่ทันเนี่ยแม่งเออมันรู้ตัว แม่ง คอนเซปต์ผมพังหมดตีใจความเจ็บปวดไปก่อนนะเอาจริงถ้าเกิดผมไล่ตีนะผมได้ตีแบบเกือบทุกคนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหได้อยู่นะยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โหเราแม่งรู้อีกแล้วโอ้แม่งเอ๋ยรู้ดีเกินรู้ดีเกิน มันดูออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน คอนเซปต์เราคือ ulti แล้วเราเก็บเรียบ หมับเขาให้เรียบร้อยฮะ โดนผมชัวร์คนนี้ คอนเซปต์เราอย่างที่บอกฮะ ถึงจะได้คนช้า แต่มันอยู่ด้านหลังผมหรือเปล่า ฮึบ เกือบโดน หมับเขาให้เรียบร้อยฮะหนึ่งคน โอ้เขาไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยเด เขาไม่ได้อยู่ใกล้กันเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันอ่า เรียบร้อยฮะ ลวงสอง ได้อยู่นะ ลวงสองครับ อีกสองคนไม่แน่ใจอ๋ออยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่เห็นละ ทืบตัวนี้ก่อน อ่าต่อยไปเลย กระตืบ โอเคครับฉีกไปช่วยน้องดำ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นบูนอะไรอ่ะ ถ้าเป็นลุกเองเนี่ยว้าวุ่นแน่นอน เกมอาจจะไม่ได้พลิก ยังไงต้องไปชุบน้องเอ่อเคสปะ เคสหรือแม็กเออแม็กนะครับ จำได้จำได้ ตำหัวได้ครับหัวชมพูชมพูครับอ่าชุบชุบน้องดำ ฮึบ ทืบไปก่อน คือถ้าเกิดว่าเอาเข่าล้มเร็วได้อะคือเป็นอะไรที่ดีมากตอนนี้ อีกคนหนึ่งน่าจะฉีกไป ช่วยนะครับ หมับเขาให้ โอเคเขาเอาขึ้นมากันแล้ว เอาขึ้นมาหมดเลยวะ อย่างน้อยหลงไฟหนึ่ง ผมควรกลับไปตรงนู้นน่ะน่าจะฮิวกันอยู่ครับน่าได้อยู่ มาหันตีเลย ฮิวกันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมมาแล้วฮะ ผมมา แล้วผมมา แล้วผมมาไง ได้หนึ่ง อีกคนหนึ่ง ฮึบ มับเข้าให้คนท้ายยังเหลือตีอยู่ครับประมาณครึ่งหนึ่ง คนท้ายน่าอยู่ตรงบ้านใหญ่ แล้วผมมาเปลี่ยนเกมฮะ ผมมาเปลี่ยนเกมแล้ว เอ้า ฮิวเหรอ ถามจริง โหถ้าฮิวผมไม่รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน โอ้โหชุบขึ้นมาแล้วบ้านเล็กเออไม่ใช่บ้านเล็กบ้านใหญ่ อยู่โซนบ้านเล็กหมดเลยนี่ไงเจอแล้ว อยู่แถวนี้ครับ ผมดักไม่ให้ไป อ่าเรียบร้อยหลงไฟ ได้ตีชัวร์ อยู่บ้านเล็กหมดเลยสองคนนั้น ใกล้แห้งตุยเย่แล้วด้วย เก็บเลือดมาก่อน เฮ้ย อ๋อเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วอยู่ตรงนู้นเลยด้านหน้าผม น้องดำ ฉีกไปไกลมาก สวยครับได้ตีหลอกไฟมาได้แมทเทพ ฉีกไกลด้วยทื่อไปก่อน โหความจริงผม เล่นแบบตีนอนมาหลายเกมมาก ตาที่เราก็ตีนอนนะครับ โอเคฮิวกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อันตีได้เนี่ย ล้มกันหมดนะอันตีแล้ว ได้อันตีแล้วฮะ แล้วผม ดักหน้า ได้ชัวร์ สวยงาม เมคฉีกไปช่วยครับสายมือผมด้านหน้าเลยตอนนี้ แล้วผม โอ้ มันเดินชิดหน้าผมทุกคน โอเคได้อยู่ ฮึบ อ่า ว้าวุ่นกันหน่อยฮะ อ้าวเจอแล้วด้วย เจอแล้วด้วยไง แล้วผมเจอแล้วด้วยครับ โอ้ขึ้นบนสองเหรออ๋อขึ้นบนหนึ่งได้อยู่ครับอย่างนี้เธอมีโอกาสสู้ได้อยู่เอาไม่ไม้ แต่มี balance อะไรนิดนึงหรือเปล่าไม่มีด้วยเรียบร้อยฮะ แหงตายสองคนครับตอนนี้ ด้านหน้าด้านหน้าอ่าโอ้ด่านนี้ก็ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ได้อยู่อะ ฮึบ สวยงามครับได้ตีแน่นอนง้างไปเลย เรียบร้อยฮะโอ้โห กว่าจะแก้เกมมาได้ครับไปเสียเวลาต้นเกมนะสำหรับเจ้าตัวโอดีนะผมก็คงไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้โอ้โหทุกคน ด่านอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นด่านใหม่นะครับ โอ้โหโอ้โหแล้วทำไม add-on ผมมีอันเดียวอะ add-on ผมหายไปอันหนึ่งครับทุกคนเอาเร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 าผมแล้วผมว่าผมไม่ตรงคอนเซปต์อะ ลืมตลอดนะครับ โอเคทุกคนแล้วเรามาเล่นปกติกันดีกว่าครับตานี้ คอนเซปต์ผมน่าจะไม่ได้แล้ว คือเขารู้ตัวแล้วว่าเขาวิ่งแบบมาเปิดเผยเลยอะไม่ใช่อะไรฮะ เสียดายจริง อ่าโดนตีแน่นอนครับโอ้โห balance ด้วยดีนะได้ตีก่อนอะ ทืบตรงนี้ไปก่อนครับไม่รู้อะไรทืบไปก่อน โอเคแล้วผมดักหน้าฮะโอ้ถือว่าดวงดีจัดเลยนะ แบบเพิ่งเล่นแล้วแบบเจอตรงนี้เลยอ่ะ อ่า อ่า อุ้ยโอ้โหตีไม่ได้ เอาเรียบร้อยฮะ อ๋อมาเลยตีไม่โดน ลงไปด้านล่าง มับเข้าให้ฮะโดนปลายมีดสวยงาม สวยงามมากช็อตนี้ ไปเปิดตีไล่เลยครับ เครื่องเสร็จล่าสุดน่าจะปั่นคนเดียวครับถ้าปั่นหลายคนน่าเสร็จไปนานแล้ว อ่าตรงนี้ครับเออผมอยู่ด้านหลังครับเรียบร้อย แล้วก็คนที่ปั่นล่าสุดฮะเฮ้ยไม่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 อุ้มดีกว่าอุ้มดีกว่าผมลืมไปครับเพราะตีนอนไม่ได้ ตีนอนไม่ได้ครับด่านนี้มันเหมือนด่านใหญ่อะไม่ควรตีนอนครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะดักคนมาช่วยนะครับ รอตรงนี้เลย รอเลยฮะ หวังว่าจะมียังไงก็มียังไงก็ต้องมีมา แล้วมันมาก่อนที่โอ้โหมันมาตั้งแต่ตอนไหนนี่เฮ้ยเขาไอ้นี่ไปแล้ว เขาทำสิ่งนั้นนะเขาแตะเครื่องไปแล้วครับ แล้วผมตีสั้นเลยโอ้เน็ตมันก็ดีเกินไม่ปงไม่ปิงหน่อยเหรอ โอ้โหตีหลังเลยนะเมื่อกี้น่าจะตีฮะ โอ้โหแล้วมันยาวเกิน โอ้เรียบร้อยครับโดนจูฮะโดนเดวิดจูฮะ อันเน่ ฮึบอ่าเราได้บัตรลัดหนึ่งมา ฮึบ เรียบร้อยฮะหลงไฟ ราชสีทองคำฮะคนนี้แต่งตัวโคตรเหมือนอติจะได้แล้วอะ นิดเดียวครับ สวยงามทื่อไปก่อน เล่นเกมช้าได้ครับด่านนี้ใหญ่มากแล้วผมเปิดอันติแล้วครับ เจอกันน้อง มาเล็กเหรอ ฉายไฟอ๋อฉายไม่ใช่ฝายไม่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 ใช่ฉายไฟฮะเขาชี้ฮะเมื่อกี้พูดผิดอีกแล้วแล้วอยู่หลังบ้านเล็กแล้วผมอ้อมมา ผมอ้อมแล้วผมตีแล้วผมกันไม่ให้ไป เรียบร้อยฮะโดนผมตีสั้นตีสั้นๆฮะ แล้วผมไปต่อครับไม่มีชาร์จเร็วแล้วรู้สึกไม่คุ้นชินยังไงไม่รู้อะ ฮึบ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 เรียบร้อยฮะล่วง อ้าว ล่วงสองครับผมเจออีกสองคนอะ ผมน่าว่าผมคิดว่าเขาน่าจะปั่นสองเลยอะตรงเนี้ย โอ้ฮิวกันอยู่เหรอ นี่ครับ เจอแล้วเมก อ๋อไม่ใช่เมกครับเคสชุดใหม่นี่ว่า ก็ว่าอยู่ทำไมไม่คุ้นเลย ราชสีทองคำ ผมมาแล้วครับ แต่งตัวยังเหมือน โอ้โห โอ้โหแม่งมีลงมีไลท์ด้วย แม่งเอาเกินข้ามไหมไม่ข้ามด้วยแต่หลงไฟฮะ ได้อยู่นะมีคนวิ่งมาช่วยครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่นะ ไม่แย่ครับไม่แย่ โอ้ย หรืออาจจะแย่จริงๆ ตึ๊ดอ่าเรียบร้อยฮะหลง แล้วโดน อ่าแล้วโดนไอ้หยุดดงหยุดดูด้วยเอาจ้าพี่ก็โหดเกิน อันติไปครับ มีคนอยู่ด้านหน้าผมแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วงครับชัวร์ ผมชัวร์มาก ผมชัวร์มากผมชัวร์มากครับ ผมบอกแล้ว กลับไปหาบ้านเล็กต่อเลยครับหน้านั่งปั่นสำหรับน้องเคส น้องเคสของเรานั่งปั่นจริงครับ อ่า แล้วมันไม่ทันไงผู้เพ้ออะไรไม่สนไม่สน ไม่สนครับไม่สน ล่าสุดอยู่ตรงนี้ครับเพิ่งปั่นเสร็จ เอ่อ โอเคเจอแล้วครับ โหแต่อันติผมหมดว่ะ ฉีกไปไกลซะด้วยเขาไม่ได้ฉีกมาบ้านเล็กใช่ปะอาจจะฮิวกันอยู่อ่ะ นี่ไงจริงด้วย ฮิวกันอยู่จริงฮิวกันอยู่จริงตีเลยได้เจ็บฟรีฮะ คือคนหนึ่งต้องวิ่งมาช่วยครับแล้วผมเจอคนวิ่งมาช่วย วิ่งตัดมาแบบนี้โดนผมดิ วิ่งตัดมาแบบนี้โดนผม โอ้โหแม่งกวนตีนเกิน แล้วผมอุ้มเลยครับไม่อุ้มไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาจะลุกเอง เออเดี๋ยวแล้วผมได้ป๊อปนะ เปิดอันตีดีกว่า น่าจะไล่ง่ายกว่าครับ Let's go และ Let's go Let's go เรียบร้อยฮะ ล่วงสวยงามครับ โอเค คนนี้คนนี้คนนี้ยังไงคนนี้ยังไง ได้สองฮะตอนนี้ เออฉีกไปบ้านใหญ่ ราชสีห์ มาอีกแล้วมันลมไปนอนอีกแล้วมันกวนตีนเกินแทงหลังแน่เลยครับคนนี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย แทงหลังจริง โอ้โหไล่ต่อน่าจะยากว่ะ คิดก่อนครับโอเควิ่งฉีกไปช่วย คือที่ผมไม่อยากไล่ต่อผมจะต้องแบบโอเค รู้ครับผมรู้ ผมรู้เพราะผมเห็นมาตั้งแต่ไกลๆแล้วไงคือแบบเนียนเกิน ผมเนียนไหมทุกคน โอ้โหมันไม่เนียนหรอไม่เนียนตรงไหนผมไม่เนียนตรงไหนถามจริง ผมไม่เนียนตรงไหนผมไม่เนียนตรงไหนบอกผมที อ่าล้มฟรีฮะ ยังไงยังยังไงผมได้ตีชัวร์ตรงเนี้ย ถ้าไม่มีไม้นะ ชัวร์แล้วครับ ยังไงก็ล้มแต่ล่ามมาไกลอยู่นะ ก็จะเข้าตู้ให้ผมอุ้มครับซึ่งผมตีทันถือว่าสวยงามมากเจอกันฮะ แล้วผมมา ผมมาครับ แล้วผมมาครับ โหตีทีนึงแล้วลดไปเยอะจัด ผมเห็นครับผมเห็นตรงนี้แวบๆผมเห็นตรงนี้แวบๆกดตายยากด้วยเอาเรื่อง ฮึบ โอ้ยโอ้โหพลาดครับเมื่อกี้ พลาดพลาดพลาดช็อตนี้พลาด นี่ไงเราตีเลย คนนี้ก็เข้าตู้จังเลยนะ อยู่ด้านหน้าอยู่หน้าโอ้โหทำไมแบบว่าเวลาแบบอันติหมดแล้วแบบชอบแบบว่าก้มหน้าลงเฮ้ยนี่ไงรอช่วยจริงด้วยดีนะผมไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น อันแน่ ยังได้อยู่ครับช็อตนี้ ดูดลงดูดเลือดก่อน กินเลือดกินเลือด โอเคฉีกเข้าบ้านใหญ่เหรอคือเกมวาวุ่นจัดอะตอนเนี้ยอ่า ตายยากไปแล้วด้วยเรียบร้อยครับอย่างน้อยผมได้เก็บเลือดนะได้เก็บเลือดฟรีอยู่นะแล้วผมมาอีกแล้วครับอันติผม อันติไม่พักเลยเจอบอกอันติไม่พักเลย วิ่งฉีกยาวๆไกลๆด้วยแล้วตามไปครับ เอ้า นี่ไง สวัสดีครับผมกลับมาแล้ว สวัสดีครับผมกลับมาแล้ว นี่มันเนียหรือเปล่าไม่ใช่ ตัวนี้มีสองด้วย หลงครับหลงครับหลงครับผมบอกเลยหลงแน่นอนช็อตเนี้ย หมับเขาให้เลย ฉีกยาวไหมไม่ อ๋อเนี่ย อ่ะโอเค เหมือนเดิมครับคนนี้ สไตล์เดิมๆเพิ่มเติมคือลงไปนอนเหมือนเดิมนั่นแหละเฮ้ยผมเจอครับคนสุดท้ายตรงนี้เลย เฮ้ยน่าได้เอ้ยเดี๋ยวนะอยู่ด้านบน อ่า ลงไปแบบนี้ อ๋อแล้วตีไม่โดนฮะนี่ไง ล่วงอยู่ดีครับ เปไม้ไปเลย อ่าอันตีแล้วไงหนุ่ม มับเข้าให้โอ้โหผมสาหลอกอ่ะแล้วตีไม่ถึงฮะ อ่าเรียบร้อยฮะ โอ้มันล็อกไม้ให้ผมทำไมอ่ะ แล้วผมมาครับแล้วผม นี่ไงแล้วผมโค้งโค้ง เรียบร้อยฮะแตกสี่โหแล้วด่านอย่างใหญ่ครับด่านนี้ ด่านใหญ่ไม่พอแม่งมีชั้นสองด้วยฮะทุกคน โหด่านนี้น่าเล่นยากสุดแล้วปะหรือผมยังไม่ชินโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสายสายอะไรแล้วมันก็ไม่มีสายแล้วครับไปแกล้งผู้รอดชีวิตเฉยๆนะก็เป็นกิจกรรมอันใหม่นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับผมสำหรับอีเวนต์ใหม่ที่มานะครับเป็นอีเวนต์ วันคริสต์มาสนะฮะก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับก็ขอทุกคนมีความสุขนะครับส่วนวันคริสต์มาสจะมีคลิปอะไรไหมอันนี้ต้องดูกันอีกทีนะครับว่า เอ่อผมจะทำอะไรดีนะ ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนในการดูคลิปผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ